แต่จากเมื่อกี้เรื่องของตัวสถานการณ์น้ำแล้วนะครับ ก็หน่วยงานภาคราชการนะครับ ก็ได้มีการเตรียมซักซ้อมในเรื่องของการฝึกอพยพจากเหตุอุทกภัยต่างๆด้วย ซึ่งครั้งนี้เป็นการฝึกของจังหวัดนครพนมไปติดตามกันครับ จังหวัดนครพนมนะครับจัดการฝึกกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ ประจำปี 2568 รูปแบบการฝึกบนโต๊ะ กรณีการอพยพเนื่องจากอุทกภัยครับ ที่ห้องประชุมทิพโคสิทธิ์คุณ ชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม นายวรวิทย์พิมพนิษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดการฝึกกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ ประจำปีงบประมาณ 2568 รูปแบบการฝึกบนโต๊ะ หรือว่า Table Top Exercise นะครับ กรณีการอพยพเนื่องจากอุทกภัยระดับน้ำโขงสูงขึ้น ซึ่งจัดโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครพนม มีนายเดชบำรุงหงส์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครพนม ผู้แทนหน่วยงาน ผู้แทนอำเภอ อปท และเจ้าหน้าที่จำนวน 70 คนเข้าร่วมกิจกรรมครับ
สำหรับการฝึกครั้งนี้นะคะก็เป็นการเตรียมความพร้อมด้านการจัดตั้งและการดำเนินการของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดค่ะ ได้เสริมสร้างขีดความสามารถของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัด สามารถรองรับสถานการณ์สาธารณภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และก็ยังช่วยวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็ง ทบทวนปรับปรุงแผนเผชิญเหตุ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และเพื่อทดสอบขั้นตอนการแจ้งเตือน การเผชิญสถานการณ์ การสื่อสารในภาวะวิกฤต การอพยพประชาชน การจัดตั้งศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก และศูนย์พักพิงอื่นๆค่ะ